Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอนทองนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนทองก็ได้อัปเดตแพ็กเกจนะคะ โปรเสริมของเครือข่าย True Move นะคะ เอามาฝากทุกคนนะคะ สามารถสมัครตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ใครที่กำลังรอนะคะ เน็ตความเร็ว 30 เมกะบิต ไม่พลาดนะคะ คลิปนี้ต้องดูให้จบนะคะ แล้วก็มีโปรโทรฟรีด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าแพ็กเกจเสริมในเครือข่ายของ True Move นะคะ เขาให้เน็ตมาไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ มีให้เลือกอยู่ 2-3 แพ็กเกจนะคะสำหรับคนที่โทรฟรีด้วยและคนที่ไม่เน้นโทรนะคะสำหรับเน็ตความเร็ว 30 เมกะบิตเนี่ยเขาจะให้แถมฟรีมาดูนะคะ True ID Plus ด้วยนะคะ สามารถสมัครได้ทั้งซิมใหม่ที่เปิดเบอร์สมัครภายใน 7 วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ ราคาที่หมอนแจ้ง ราคารวมภาษีแล้วนะคะสำหรับแพ็กเกจเน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็ว 30 เมกะบิตนะคะ ดู True ID Plus ฟรีนะคะ ระยะเวลา 1 เดือนนะคะ ราคารวมภาษีแล้วนะคะ 235 บาท แพ็กเกจนี้นะคะ ถ้าใครที่สมัครก็จะเล่นต่อเนื่องต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ นาน 6 เดือนนะคะ สามารถเติมเงินเข้าไปแล้วก็สมัครได้เองเลยสำหรับแพ็กเกจนี้นะคะ 30 เมกะบิต สมัครกดรหัสได้เลยนะคะ รหัสที่ใช้สมัครนะคะ เป็นระบบเติมเงินนะคะ กดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1235 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจนี้มีโทรฟรีให้นะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ นานครั้งละ 15 นาที ถ้าโทรเกินส่วนเกินจะคิดนาทีละ 1 บาท เวลาเราโทรนะคะเทคนิคก็คือ 13-14 นาที ก่อนจะครบ 15 นาทีก็วางสายก่อนแล้วค่อยกดโทรใหม่ เราจะได้โทรฟรี วันหนึ่งจะโทรกี่ครั้งก็ได้นะคะ แล้วสำหรับแพ็กเกจนี้เนี่ย ราคารวมภาษีอยู่ที่ 265 บาท แล้วถ้าใครที่ต้องการสมัครแพ็กเกจนี้ต้องบอกให้ร้านค้านะคะ เพราะว่าจะต้องสมัครผ่านคนขายหรือสมัครผ่านร้านค้าเท่านั้น เขาจะมีแอปพลิเคชันของ True โดยเฉพาะที่จะสมัครแพ็กเกจนี้ เราจะไม่สามารถสมัครเองได้ เพราะไม่มีรหัสสมัครให้ต้องแจ้งร้านค้าเท่านั้นว่าเอา 30 เมกบวกโทรฟรี 265 บาทนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 นะคะสำหรับแพ็กเกจนี้สำหรับคนงบน้อยนะคะเน็ตความเร็ว4เมกะบิต ได้โทรฟรีด้วยนะคะราคาเพียงเดือนละ150 บาทเท่านั้น นะคะแพ็กเกจนี้ก็ต่ออายุให้อัตโนมัตินาน 6 เดือนเหมือนกัน150 บาทรวมภาษีแล้วนะคะ ได้ทั้งเน็ตได้ทั้งโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันโทรฟรีก็นานครั้งละ15 นาทีเหมือนกันนะคะวันหนึ่งจะโทรกี่ครั้งก็ได้แต่ต้องไม่เกินครั้งละ15 นาทีนะคะ ก็สมัครผ่านร้านค้าหรือ เซลล์ขายก็ได้นะคะเพราะเขาจะสมัครให้ผ่านแอปพลิเคชันของ True Channel นะคะต้องแจ้งร้านค้าว่าเอาแพ็กเกจนี้นะ150 บาทได้โทรฟรีเราก็บอกเขานะคะเวลาเราไปซื้อซิมใหม่เพราะแพ็กเกจเหล่านี้จะเป็นแพ็กเกจสำหรับลูกค้าที่ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นแล้วก็สมัครภายใน7 วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ เทคนิคอย่างที่หมอนบอกนะคะถ้าจะโทรฟรีต้องโทรภายใน15 นาทีนะคะห้ามเกิน นะคะซิมเก่าถามว่าสมัครได้ไหมอาจจะได้เป็นบางเบอร์นะคะก็ให้ร้านค้าเขาเช็คให้ก่อนว่าสามารถสมัครได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าบางเบอร์ก็สามารถสมัครได้อยู่นะคะ อันนี้คือรูปแบบหน้าตาที่สามารถสมัครได้ผ่านแอปพลิเคชันทางร้านค้านะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย30 เมกได้โทรฟรี150 บาทได้โทรฟรีประมาณนี้นะคะก็คือเราต้องแจ้งร้านค้าเขาสอบถามเขาก่อนก็ได้นะคะว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างที่ได้เน็ตได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ สำหรับวันนี้หมอนก็มาบอกเคล็ดลับแบบนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไป